การเตรียมความพร้อมการตรวจสอบการปฏิบัติงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรม 1. แนวทางการขับเคลื่อนงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรม 2. แนวทางการตรวจสอบของผู้บังคับบัญชา 3. แบบฟอร์มต่างๆที่ใช้ในแนวทางการขับเคลื่อนโดยสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์กองแผนงานอาชญากรรมสำนักยุทธศาสตร์ตำรวจโดยค้นหาใน Google ดังนี้ พิมพ์คำว่ากองแผนงานอาชญากรรม คลิกที่กองแผนงานอาชญากรรม คลิกที่ดาวน์โหลด คลิกที่เมนูแนวทางการขับเคลื่อนงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรม สามารถดาวน์โหลดแนวทางการขับเคลื่อน การป้องกันปราบปรามอาชญากรรม แนวทางการตรวจสอบของผู้บังคับบัญชา และแบบฟอร์มต่างๆที่ใช้ในแนวทางการขับเคลื่อน ดำเนินการตามแนวทางการตรวจสอบการปฏิบัติงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรมดังนี้
1. ห้องปฏิบัติการสายตรวจ 1.1 จัดทำนาฬิกาอาชญากรรมขึ้น 2 เดือน เปรียบเทียบระหว่างเดือนที่ผ่านมากับเดือนปัจจุบัน โดยใช้ประกอบกับแผนที่เพื่อให้ทราบถึงสถานภาพอาชญากรรมที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง ซึ่งจะนำไปพิจารณาแนวโน้มการเกิดอาชญากรรมสำหรับการวางแผนการตรวจต่อไป 1.2 จัดทำตารางสถิติคดีเปรียบเทียบรายเดือนของปีปัจจุบันกับปีที่ผ่านมา 1.3 จัดทำตารางวิเคราะห์สถานภาพอาชญากรรมตามแบบป.1-1 ถึงป.1-7 ในรอบปีงบประมาณจากเดือนตุลาคมจนถึงเดือนกันยายนของปีถัดไป 1.4 จัดทำกิจกรรม 5 ส บริเวณภายในและภายนอกห้องปฏิบัติการสายตรวจ 1.5 จัดทำแฟ้มข้อมูลรายละเอียดจุดตรวจตู้แดงแยกประเภทแต่ละประเภทตามแบบอ.1 ถึงอ.6 ข้อ 2 ข้อมูลท้องถิ่น 2.1 จัดทำข้อมูลบุคคลทั่วไปและบุคคลที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรม 2.2 ข้อมูลสถานที่ทั่วไปและข้อมูลสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรม 2.3 จัดทำข้อมูลจุดล่อแหลมจุดเสี่ยงแต่ละประเภทและมาตรการป้องกันตามแบบป.10-2 2.4 จัดทำข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรมตามแบบป.2-1 ถึงป.3-3 ข้อ 3 รายละเอียดของแต่ละคดีจัดทำข้อมูลรายละเอียดของแต่ละคดีตามแบบป.3 โดยนำข้อมูลอาชญากรรมตามความเป็นจริงทุกช่องทางเช่นสมุดอาชญากรรมสมุดรับแจ้งเหตุฝ่ายสืบสวนสมุดรับคำร้องเรียนทางโทรศัพท์สมุดบันทึกของพนักงานวิทยุสื่อต่างๆและประจำวัน 4. แผนการตรวจได้จัดทำแผนการตรวจทุก 15 วันตามแบบป.4 และตัวอย่างที่ 2 4.2 สายตรวจทุกนายมีแผนติดตัว 4.3 มีจุดว10ก่อนว14ทุกผัดทุกสาย 4.4 มีจุดว10ขณะที่ฝนตกหรือจุดสกัดจับทุกผัดตามแบบป.5 4.5 มีการสุ่มตรวจสอบว่าได้ตรวจตามแผนหรือไม่ 5. การอบรมปล่อยแถวสายตรวจ 5.1 มีการปล่อยแถวสายตรวจทุกผัด 5.2 ร้อยเวร20บันทึกด้วยตัวเองทุกผัดและมีข้อความตามคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ 384 จำนวน 8 ข้อ 5.3 หัวหน้าสถานีตำรวจปล่อยแถวสัปดาห์ละไม่น้อยกว่า 3 ครั้ง 5.4 หัวหน้างานป้องกันปราบปรามหรือสป.ปล่อยแถวสัปดาห์ละไม่น้อยกว่า 7 ครั้ง 6. สมุดควบคุมการปฏิบัติหน้าที่ของสายตรวจเล่มสีน้ำตาลมีการจัดทำรายละเอียดที่ถูกต้องตามแบบที่กำหนดตามตัวอย่าง 1 ถึงตัวอย่างที่ 2 โดยจัดให้มีสายตรวจจักรยานยนต์ 1 สายจำนวน 2 นาย 2. มีการลงชื่อเข้าเวรออกครบตามความเป็นจริง 6.3 สายตรวจแต่ละสายรับผิดชอบเขตตรวจซึ่งการตรวจตู้แดงมีจำนวน 1 เขตตรวจ 6.4 มีจุดว10ก่อนว14 7. ห้องควบคุมมีความสะอาดไม่มีกลิ่นมีแสงสว่างตู้แดงอยู่ชั้นในสุดของห้องควบคุมร้อยเวร20ลงชื่อตรวจทุกผัดสป.ลงชื่อตรวจทุกวันหัวหน้าสถานีลงชื่อตรวจอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ครั้งการตรวจตู้แดงสายตรวจเขียนชื่อทุกผัดและลงลายมือชื่อด้วยตัวเองหัวหน้างานป.ตรวจสอบทุกวัน หัวหน้าสถานีตำรวจตรวจสอบทุก 7 วันเปลี่ยนสมุดตู้แดงหลัง 24.00 น.หัวหน้าสถานีสุ่มตรวจตู้แดงอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 วัน 8.6 หัวหน้างานป.สุ่มตรวจตู้แดงอย่างน้อยสัปดาห์ละ 5 วัน 9. ห้องวิทยุการบันทึกของพนักงานวิทยุ 9.1 จัดทำแผนที่เขตตรวจ 9.2 จัดทำผังเครือข่ายวิทยุ 9.3 มีระบบรับแจ้งเหตุ 9.4 พนักงานวิทยุบันทึกการแจ้งวิทยุของสายตรวจทุก 30 นาทีตามแบบป.12 9.5 มีการแจ้งจุดว10ประจำจุดก่อนว14ของหัวหน้าสายตรวจและสายตรวจ 9.6 เพิ่มการพัฒนาขีดความสามารถในการควบคุมสั่งการห้องวิทยุ เช่น มีการจัดระบบอุปกรณ์ที่มีความพร้อมรับแจ้งเหตุและสั่งการ จัดบุคลากรในการควบคุมสั่งการอย่างมีประสิทธิภาพจำนวน 3 นาย ใช้แอปพลิเคชันเสริมการปฏิบัติในการควบคุมสั่งการและการระงับเหตุ เช่นแอปพลิเคชัน I Alert You ได้มีการติดตั้งตรวจสอบความพร้อมในการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ 10. การรายงานผลการปฏิบัติของสายตรวจและร้อยเวร20 10.1 บันทึกการรายงานของสายตรวจตามแบบป.6 และหัวหน้าสายตรวจตามแบบป.7 10.2 เขียนด้วยตนเองถูกต้องครบถ้วนตามความเป็นจริงรวบรวมรายผัดรายเดือนอย่างครบถ้วน 11. การเยี่ยมเยียนประชาชนหัวหน้าสายตรวจหรือร้อยเวร20และสายตรวจตรวจเยี่ยมอย่างน้อยสายละ2บ้านต่อผัด 12. แผนเผชิญเหตุ ได้จัดทำแผนเผชิญเหตุและมีการซักซ้อมอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง 13. ผลการปฏิบัติของชมส.ได้มีการจัดทำแผนการปฏิบัติและรวบรวมผลการปฏิบัติเป็นรายเดือน 14. สรุปผลการตรวจท้องที่ของนายตำรวจทุก7วันตามแบบป 9-1 และป 9-2 โดยมีระดับรองสารวัตรระดับสารวัตรขึ้นไป และเวรอำนวยการซึ่งเข้าเวร 24 ชั่วโมงมีการออกตรวจท้องที่ช่วงกลางวัน1ครั้งและช่วงกลางคืน1ครั้ง การตรวจสอบมาตรการป้องกันเหตุเช่นธนาคารร้านทองสถานีน้ำมันเชื้อเพลิงร้านสะดวกซื้อบ้านบุคคลสำคัญโดยจัดทำสมุด2เล่มวันคู่วันคี่เปลี่ยนทุกวัน 16. จัดทำแฟ้มคำสั่งนโยบายและแนวทางปฏิบัติและข้อสั่งการต่างๆเกี่ยวกับงานป้องกันปราบปรามให้เป็นปัจจุบัน 7. จัดทำผังกล้อง CCTV 17.1 โดยแยกเขตตรวจ 17.2 ในภาพรวมกล้อง CCTV มีจำนวน 100 ตัวเคลื่อนที่จำนวน 18 ตัว 17.3 ปรากฏรายละเอียดของเจ้าของสามารถเก็บข้อมูลได้ 17.4 มีการตรวจสอบทุกเดือน 18 ตู้ยามและที่พักสายตรวจ สถานีตำรวจภูธรยางศรีสุราษฎร์มีจำนวน 3 ตู้ได้แก่ตู้ยามหนองบัวสันตุตู้ยามนาคูและตู้ยามหลักเมือง 18.1 ทำความสะอาดภายนอกภายในและบริเวณโดยรอบมีอุปกรณ์ที่จำเป็นเช่นวิทยุเครื่องดับเพลิงและโพลิสไลน์ 18.3 จัดทำแฟ้มข้อมูลท้องถิ่น 18.4 มีสมุดรับแจ้งเหตุ 18.5 มีสมุดบันทึกการตรวจของผู้บังคับบัญชา 18.6 มีแผนที่แสดงเขตรับผิดชอบ 18.7 มีสมุดบันทึกของพนักงานวิทยุ 19 การดำเนินการโครงการตามที่ตร.กำหนดจำนวน 5 โครงการ 19.1 มีรายละเอียดของโครงการ 19.2 มีการดำเนินการตามขั้นตอนและระยะเวลาที่กำหนด 1. โครงการแสวงหาความร่วมมือจากประชาชน โครงการชุมชนเข้มแข็งและจัดระเบียบรอบสถานศึกษาจะทำโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ จะทำโครงการครูตำรวจแด 20. การดำเนินการตามมาตรการเชิงรุกอย่างสม่ำเสมอ 20.1 มีการตรวจค้นบุคคลยานพาหนะต้องสงสัย 20.2 มีการตีวงสุรา 20.3 การปิดล้อมตรวจค้นแหล่งมั่วสุมแหล่งล่อแหลมจุดเสี่ยงและที่พักของชาวต่างชาติ 20.4 สำรวจจุดล่อแหลมจุดเสี่ยง 20.5 ตรวจเยี่ยมชุมชนอย่างน้อยเดือนละ2ครั้งตามแบบป 11 20.6 มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุต่างๆเดือนละ1ครั้ง 20.7 ป้องกันเหตุนักเรียนนักศึกษาก่อเหตุทะเลาะวิวาท 20.8 มีการระดมปราบปรามอาชญากรรมยาเสพติดและอบายมุขตามระยะเวลาตามความเหมาะสมและมีแผนการปฏิบัติทุกครั้ง
ข้อเสนอแนะของคณะกรรมการตรวจสอบของตร.สรุปดังนี้ แฟ้มที่ 5 สมุดปล่อยแถวสายตรวจ ให้ผู้ที่ทำหน้าที่ปล่อยแถวเขียนสมุดด้วยตนเองตามหนังสือสั่งการของรองอธิบดีกรมตำรวจที่ 384 ลง 9 กรกฎาคม 2540 แฟ้มที่ 6 สมุดควบคุมการปฏิบัติหน้าที่ของสายตรวจ ให้เขียนจริงและปฏิบัติตามแผนการตรวจแบบป.4 โดยให้จัดตำรวจเข้าเวรสายตรวจวันละ 3 ผลัด แฟ้มที่ 7 ห้องวิทยุ หัวหน้าสายตรวจต้องเข้าไปตรวจทุกผลัดและลงลายมือชื่อทุกครั้ง ให้ใช้คำว่าว.4 อย่างเดียว ส่วนว.4 ว.10 ให้ใช้ก่อนว.14 แฟ้มที่ 8 การตรวจตู้แดง การเซ็นตู้แดงของสายตรวจจักรยานยนต์ ร้อยเวร20 และผู้บังคับบัญชา ให้เซ็นโดยไม่ต้องเว้นบรรทัดรอ ให้เซ็นตามความเป็นจริง การกำหนดรหัสสายตรวจ ห้ามใช้นามเรียกขานในสมุดตู้แดง ให้ใช้นามเรียกขานสายตรวจ แฟ้มที่ 10 การรายงานผลการปฏิบัติงานของสายตรวจ แบบป.6 และป.7 ให้เขียนข้อมูลให้ครบถ้วนทุกผลัดทุกวัน เช่น การออกเยี่ยมประชาชน ข้อมูลพร้อมเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้จริง ข้อมูลต้องครบถ้วน ถูกต้อง เขียนด้วยลายมือ และเซ็นชื่อรับรองเอกสาร แฟ้มที่ 11 การตรวจเยี่ยมประชาชน ให้ตรวจเยี่ยมประชาชนจริง โดยนำปัญหาที่ได้รับแจ้ง ร่วมประชุม และหาแนวทางแก้ไข แฟ้มที่ 12 แผนเผชิญเหตุ รายละเอียดของแผนเผชิญเหตุต่างๆ ควรระบุบุคคลให้ชัดเจนว่าต้องทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ เช่น งานปราบปราม งานสืบสวน งานสอบสวน งานจราจร มีหน้าที่ทำอะไรบ้าง เป็นต้น แฟ้มที่ 14 การตรวจท้องที่ ให้ตรวจตามแบบป.4 ที่กำหนดจุดเสี่ยง จุดล่อแหลม โดยใช้สมุด 3 เล่ม แฟ้มที่ 16 คำสั่ง แนวทางปฏิบัติงาน ข้อสั่งการ ให้แยกออกเป็นเรื่องๆ เช่น เรื่องยาเสพติด เรื่องการแข่งรถในทาง หรือเรื่องโควิด -19 เป็นต้น แฟ้มที่ 17 กล้อง CCTV ให้สรุปภาพรวมของกล้อง CCTV ทั้งหมดในพื้นที่รับผิดชอบ โดยแยกเป็นของภาคเอกชน และของหน่วยงานราชการ ให้มีผู้รับผิดชอบ และตรวจสอบว่ากล้องใช้การได้หรือไม่เป็นประจำ
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต้านศัตรูพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวัน ข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคง